สบายดีทุกคนเดี๋ยวนี้อาก็อยู่วัดเจราเลยฮเกอเนาะหลายๆคลิปเลยอาจจะมาอยู่มองนี่เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์เกี๊ยมดอกไม้เกี๊ยมหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็วันเสาร์ก็มีรายการอีกเด้ออาจิพามาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งวันเสาร์อีกว่าวันเนี้ยังแดงอ่าแล้วก็วันอาทิี่เมื่อกระถินสมกิวทีวันที่ห้า ตรงไม้นี่เขาซื้อมาจัดเอาเองบอ่นี่พุ่นมาสว่างนนะ้ำนอ๋อแล้วหักมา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 จัดเอาเองบ่นี่โ <c oughs> อ้งามเนาะสร้างเห็ดเวีน <c oughs> สี่มือเจ้าวันนี้อันนี้หนูเสริมซื้อๆเลยว,ว่าไม่จู้ทำสีใส่ดอกไ่้หนูซื้อเสริมนะ่ะนใส่ดอกน้อยจังสีดอกองอ่ายง่านี่เป็นปากมาเลยวันนี้ <c oughs> โบห้อปัดของชาติไหนแล้วก็หนูสีมาแดงดอกน้อยเนี่ยตอกขาวแล้วก็ใบนี่ยนะโอ,โอเคโอเคงามงามขอบใจวิจูดสร้างเห็ดเนาะเห็ดไปนะดอกไม้เ<อ>ห็ดไปเห็ดไปจากเดือนจากดอกไม้ยี่สิ่งกู้มามาแนวมาปักเอาไว้ตัวนี้นะเอะออันนี้ก็อ,งงอันนี้นะของเก่าของเก่าอโอน้ยงามอยู่งแล งานดูเฮ็ดซีดแล้วดีต่ว่าคนเกาลัาเาสิไปซี่คนฝ่านบุกเสาเดูสิแล้วซีดเอาไม้ใส่สีมือมีตัวนี้ตัวปากดอกไม้าง,งามๆอยู่นี่แม่นๆวันนี้โอ้ไปท <c oughs> ี่นี่แล้ก็ยังใส่เพราะว่าแจ็คหลังหละสีปากยื่นเยอะนะเดี๋ยวนี้เนาะโอ้สร้างเห็ดสับตอกุหลาบ อะไรจะเอา่ไหมจะซื de de um a, não, ้อยอดรัาวเมื่อีอแกม่ทายเอาไม่ถูกเลยแล้วมีปัญหาลุ้นเนาะโอ้งามๆคนไปเบิ่งซีมานจัดดอกไม้มาละม่เป็นางกม่ทายเอาภูเขาเลยแล้วก็ฟื้นมั่นเปิ้นะเปิ้ลนอ เคิวดอกไม้นะเออาเอาเอาแป๊บหนึ่งหน่อยนึงเอ่อสวัสดีค่ะพี่น้องไทยเอาได้พี่น้องไทยมนบอกมาจากไฉนาอทางเหนือค่ะเหนือจากสังเหนือโอ้คนเชียงใหม่เลยนี่นะเอาภาษาไทยขึ้นบ้านบ้านเชียงใหม่เลยไม่ได้ลืมนะโอ้มาเยินนี่โดนละ โอเคบอเบย์ยังเสียงไงเดี๋ยวไทยใหญ่คือการนั่นละคนรไทยใหญ่ใท่นหมคนไทยใหญ่เนาะมาชมค่เมาแมาก็ได้อะได้ทั้งสองอย่างเลยเมีน้องอีกมีอะไรให้น้องช่วยก็ได้นะแม่ยังมีอันดับพี่น้องอยู่ทางบ้านบ่มีค่ะมีมาคนเดียวค่ะอ๋อยังมีเนาะ มีน้องสาวมีแม่มีแม่มีน้องสาวโอเคดีดีดีมาสาไปเนาะอยู่ดอลาร์บอกกันอยู่ฟอร์เวิร์ดเดี๋ยวนี้เคลเลอร์ค่ะเคลเลอร์ซาลาสินาดีรักเคลเลอร์ต้อมองไดเนาะนี่กับแม่ตู้ทองคำหรือฮะอู้หู้ศาสแม่ตู้ทองคำโอ้โอ้แถวบ้านใหญ่หันบอกโบค่ะอยู่แม่ตู้ทองคำยังไงอยู่เ็แม่ตู้รอดอกไม้ก่อนโอ้โอ้หู้หู้ศาสนาหู้บ้านเพิ่นดีศาสนาโดยแน่อยู่หน้าวัดเหนืออ๋อมาอยู่น้ำเพิ่นมาเหตุการ เพราะ่าอยู่มาเช่าออ้ยังโสดอยู่ตัวสินะทัดมาเด้อพี่น้องเด้อทัดมาเด้อค่ะเอยเนาะยังสาวอยู่เด้อาสาวนะคะเใหม้นเห็นเมนอเคเ้ยสาวตัวนใครเห็นอยู่ในวิดีโอนี่แกทัดมาเด้ออ่ะคขนี้คเนี้มาสิน สบายดีสบายดีสบายดีเห็นเลื่อยอยู่แต่ว่าถามเพิ่นเสื้อมาจากไส่เนาะเสื้อยังเนาะบ้านแถวนี้เหรอคะแถวนี้ดาร์ลัสบ่ะเออก็แถวนี้แหละค่ะเคิลเลอร์ะเคิลเลอร์ค่ะคุณเคิลเลอร์มุดเลยเนาะแม่นว่าอยู่น้ำอยู่เศร้าบ้านอยู่แถวนี้ป่ะค่ะอยู่แถวนี้แหละค่ะอ่าเพิ่นบอกจ่าแจ้งบอกเป็นอย่างนั่นนะเสื้อยังเนาะเสื้อเลยเสื้อสปรายอะค่ะ ชื่อ่างนะชื่อสปรยอะค่ะสเปรย์อ๋อ้ำสปรยเนี่ยวะออโหคือสีหวานดีเนาะบังเดคนนี้เอาบังอัตภินอนเด้อเพิ่นมาวัดเรื่อยไเดี๋ยคนวัดคนหวานเลยนี่เพิ่นกงามได้เพิ่นใสสุดอาแบบทางบ้านเพิ่นมือซีดีละจะได้เบิร์นใสสุดเมื่อกี้มาจัดสยดอกไม้วะเอาเลยตามสบายเลย อ้าจิได้ถ่ายไปเรื่อยๆสบายดีญาติพี่น้องขอเชิญมาอ่าทำบุญรวมกันเนาะจะมีงานกันถิ่นมื้ออื่นนี่มื้อนี้มันมื้อเตรียมเนาะวันศุกเนอะวันนี้แม่เล่าวันศุกร์วันที่เท่าไหร่ที่สมแล้วก็มื้ออื่นวันที่สี่จะมีบ่ายโมงเขาจะตั้งองค์กาน กันถิ่นเรากับหกมงแรงหันมีบวชสีพามและเจ็ดมงหันกันเป็นสวดกล่องกันถินบ้านเฮาถ้าัญญาติพี่น้องคุ้ใดย่างก็มาร่วมฟังน้ำกันเดอมมาร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกันและก่ตอนเศร้าวันเสาร์กับตามประเพณีคือเก้าเก้าโมงเคิงก็เริ่มมีพร้อมเพียงกันที่วัดและก็บสิบโมงไหว้พระ คือตามปกติเราท,ทุกงาน,น,อองงนทาาัน้งนั้นเนาะ10โมงเชิงกระทวายจำพระส่งี่มีสาวสองลูกเดอ้อแล้วก็ตอนเพลอ11โมงคือตามปกติประเพณีเราแหละ,ะให้พรทุกทุกคนมาร่วมบนุโมทนาน้ำกันเด้อรูอยู่เมืองไทยเพิ่นเพิ่นออกรูอยู่เมืองไทยมาเพิน่นติดต่อครูเมืองไทยมามาอสอน เด็กน้อยเมื่อสอนเด็กน้อยอในมู่ภาษาไทยน่ะละบาทนี่ต่อเมื่อหลายปีหลายฝ้าละพนเดทมาละพนเดทปุ่นเดทร้านร้านลอยกระทงานอย่างมาบาทนี่โอ้นี่มันฮักลงปูคนกะอะไรไต่องานลอยกระทงงานผีใหม่ลงปูคนบ่อยเฮ็ดบ่ะอยเฮ็ดเกิมีแต่ลงเลี้ยนต่อหน่ะมีต่ลงเลี้ยนละบาทนี่ ไปไปมามามันก็หลายปีหลายป้าแล้วก็เลยพอมีเด็กน่อยมาเรียนมาอย่างแล้วมันก็เลยยุดนะแล้วพนนีก็เลยต่อมาเพิ่กะเพิ่งกะมาเฮียนเนี่ยแหละไปไปมาๆาแล้วก็เลยมีคนมาสร้างปัญหาแล้วพันก็เลยยุดยุดแล้วพันก็เลยเอาเอาบอลนีเป็นทีเฮ็ดบุญเฮ็ดฐานของผู้คนมากินมาทานมาเนี่ยมันข่วงมันขวางเฮ็ดบุญเฮ็ดมาแล้วก็เพิ่งกะพัฒนามาเรื่อย พัฒนามาเรื่อยๆระบาทนี่พันก็นเล้ยเดี๋ยวนี้มันก็นเลยเป็นกายเป็นบอนที่ว่าเห็ดบุญเฮ็ดทานส้างบุญส่างกุศลนของผู้คนมาส่างกินทำทานส่างเห็ดกันทิ้นเฮ็ดผ่าป้าให้อย่างได้ดีน่ะตอนนี้แลอนมีเรื่องอยางไงอ,อันนี้เราม่มีมออียงลวงไล่าะไรเพราะว่าพ่นก็เห็ดมาก็ดีเนาะทีพ่นมีแบบ ฝนตกผ้าห้องแบบห้องหนาวเรามีมงสุนมาอนณาทำบุญเนาะาดอกไ้อีบดีดีแล้วเว้ยอืเาอาแล้วไว่ะเ็เอาบ่มีดอกไม้เลยบพอาดอกไม้ขึ้นบ่มีแล้วไปนี่ไปซื้อเอาไปซื้อขออไปซื้อใส่น้จะมาเอมาห่ไปซื้อดอกไม้เอาสีนี่แน้นี่เอาชีนี่แล้เออถ้ามันมี แค่มันมีสีเหลืองน้ำพองมีสีเหลืองลายมันมันมันถือกระเด็นสินะแต่นี่ตั้งตาแล้วก็ตัดเลงอันูกคุณนี้มันมีสีกระเด็นี็เพราะอันนี้อันนี้อันนั้นเป็นตุอันที่ที่คอดเป็นต้เาป็นตู้สียใจายบ่เอาเอาไปซื้อโรดไปใจท้อเป็นตุใจเอียงมันเหลืออยู่นี่เอื้อนอยู่นี่มันสี่สิบแปดดอนเอื้อนจะเหลืออยู่นี่จ้าจ้าจ้าอืมกายนั่น โบยากดอกซื้อมาโลดกายนั่นพันนำพวกนี้กายกายมาซื้อมาเต็มมาหมักแล้านี่เทาก็ซื้อไหมแค่ห้ามัดทั้งหมดเอาจักมัดห้าเอาทั้งหมดห้ามัดเออเพราะว่าเขาจีใส่ดอกไม้หลายทีวันทัอไปแล้วคือหลาพออยู่ห้าพอห้ามัดทำโรดแปลว่าเฮ็ดเต็มมัตตาด้วนี่ดอกไม้นี่เฮ็ดเต็มมัตตา เฮ็ดเต็มเต็แต่ว่าเฮ็ดสุดๆเลยะรนี่โเอาเอาป้อเอาเอาอันนี้นะเอาเตดอกกุหลาบย่างเดียวป่อเอาเตาดอกกุหลาบย่างเดียวอ่อนออดดอกสีขาวน้อยยังอยู่บ่อน้อยบ่นั่งหลายนั่งหลายอเอมาอีกเอาจังมดเอามาอีกจักสองมัดก็ได้สองมัดจักสองมัดได้ออมัดไข่ท้อสาวก่อี๋อว่ามาคัลลินจอยมาตะวัดมาตะน ไอ้สาวเกาหลีสาวเกาหลาสาวเกาหลาเพือสาวเกาหลีโอ้ยนี่กันไรสุดเอ้ยอะไรสบายดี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 สบายเมนเฟิร์นี่พ่อโอ้โหเมนเมนเฟิรนบอกอยู่ด้ดูหน้าปกเขาเมนเฟิร์นบอกอยู่หน้าปกเนี่ยด่าๆวีดีโอเมื่อกี้นี่นะเออสิเดมนด่าดีดีเมนไปหันเขาตกกล้องอยู่ดีวยเมนเมนจีได้บ่เนอหันได้เบิ่งแล้วล่ะ หเห็นหลักขอบใจงามไหลโอเคงามไหลงามหลขอบใจขอบใจประทามแนะ่อันนี้เทมเยมเป็นอย่างนรอันนี้อันนี้ของอันชำรวยสำหร,รับถวายพระมือสวดกะทินจ้าอ๋อ oh. ตอนดูเพิ่นสวดมือสวดกองกะทินนั่นจ้า oh. oh. อ๋อโบ่ฮู้ได <laughs> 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 ้นี่จ้าจะมีของช่ำรวย,ยเพิ่น um. สำหรับพระสำหรับชีจ้าก็มีพระและมีชีจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าจากองค์ก็สิบจังสิบ <10. S 2> จ้าชี้สามสามสามเม่อสี่เนาะจ้าอันนี้สำหรับขึ้นวันเสาร์จ้าโอ้โอเควันอาทิตย์ก็สิมีการถวายข้ากระถินตักบาตรจ้าโอ้ oh, ทีนี้ถ้าจพามาเบิกวันเสาร์นะวันเสาร์มาเด้อมาฟังสวดกระถินน้ำกันเด้อเป็นสวดจะไหนเนียนบ่นี่นจ้า เขาจะเป็นส่สนสวนส่วนกล่องพินเฮาหนิอ๋อฉันเลมาเพราะว่าบม่ได้เคยมางองงานกระถินจักเชอร์นะบ๊ะฮู้ว่าเสืออันใดเป็นอันใดมากมาาะฉันเลยมาเบิง้งมาเบิง้งมาเบิง้งม,มาเบิง้งพิธีกรรมเพื่อมีโอกาสเป็นเจ้าภาพน้ำพึนเนาะแ,ม,แม,ะม่นแมนมันเสาร์นี่พชัชเริศกจ่โมงมันเสาร์นี่พชัชเริ่มประมาณว่า,าโหลดหาโมงวาโหลดจ้ะเมื่อนี้วันที่สามเนาะวันที่สี่วันที่สี่นี่จ้ะเมื่ออื่นนี่ค่ะแม่นละเมื่ออื่นเนาะอื่นอนแรก วันที่พฤศจิกตักบาทถวายผ้ากฐินแห่ผ้ากฐินออมีแห่เองจ่าแห่ออมเจดีวะส่นหลายพันชีเหาะอนาแห่จากรอบนี่สามรอบจ้ะสามรอบ,อบ,อบโอเคจ้ะนะเอาขอบใจจ,าาจา้าสาธุจ้่าบุญน้ำยาจ้างส้อมเสริมเสริม งามงามเุดสีมือเม่ตู้อ๋งามจ้าูหแล้ว,วันนี้พาย้าง,งดอกไม้แต่ละทิศไม่ตู้นี่ปาอ๋อโอ้เม้นมีตู้นี่มาจัดดอกไม้แถวนี้แถวนี้พอจัดอยู่ในเกเี่ยวกันเม้ตู้เบิดแถวนี้เม้ตู้จัดจัดแบบในรถทีทีออของกุหลาบเบิดเงินบอ่อลลัดเลยเงิ้ลเบาอัดเลดดอกไม้ แล้วลูกหลานก็กระเจ้ากระทานน้ำเมตุลูกหลานบ้านเบื้องกระเจ้ากระทานเป็นเมตุน้ำมื้อนี้เบิดระหว่างสี่ร้อยแล้วเนาะดอกไม้แต่ดอกไม้เบิดเบิดไปแล้วสี่ร้อยย่างบุพเาอีกสิบห้าร้อยดอกไม้สลับนะมาแบบกันถินกันถินเออมตุทองคำเด้อมาจัดตัวดอกไม้แถวนี้ห้าร้อยแล้วเจ้าภาพเจ้าภาพเขาเจ้าเบิดไปแล้วสี่รอยแล้วบัตรไม่บุพเพอี่ยนไปตู้ของเม่ตู้เองบัดนี้ ู่ทั้งหลังอันนี้ก็เป็นกองกระถินที่เตรียมไว้นี่วะทางทางเบื้องทางหลังกองกระถินมีมอแหกแตกโปโอ๋อมีหลายสิ่งหลายอย่างเบื้องเด้อยู่ไนนี้มีเตรียมไว้แล้วงานใหญ่เด้อพี่นอ้องงานใหญ่ัยอ๋อเขาทเนี่ยอนนัอันนั้นก็เพินห้องอย่างตัวนี้ อา uh, อาคารเทพสารมุนีอเนกประสงค์อ่าความกว้างใหญ่ส่ำใดน้อยซ่ำใดนี่ความกว้างความใหญ่ก็80คูณ80ฟิตอืมสมัยตะกี้ก็ห้องน้ําบ่มีเนาะอยู่แถวนี้ห้องน้ําบ่มีแล้วเฮ็ดเอเบิดิดิ้งตัวนี้กพระเนนเฮาสร้างเองเบิดอืตะกี้เนาะก็เป็นโรงเรียนเนาะกแบบเพิ่นว่าล่ะเป็นโรงเรียนพันอะไรบ่ คนที่เริ่มเริ่มสร้างบันอาคารตอาคารนี้พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าอืมอืมก็คือ,คอบังอาคารรอบๆเด,ด้พี่น้องเด้อาคารนี้กางขวางดีเ้อสวัสวดีสวยดีทั้งงานทั้งนี้ก็มองเพนพระพน,นังเนะาะพระอาจารย์สัมพเนิ์ จะน้าจะพาะไปบนทังหลังว่ามีมีางานแดงงานขึ้นประตูทั้งหลังนี่มันจะมีมองนล่างบาทของพระมีอ่างล่างบาทล่างถ้วยล่างบวงเนธระพาเนี่ยเป็นห้องน้ำผู้หญิงงไปยตะยี้ยผมมีแล้วห้องน้ำเป็นมาปะกงอ้อ mình, mình, mình 3, mình oh, dạ. mong ấp năm năm, yeah, mong คานนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายน้ำผู้ชายนี่เอาลัะผู้ชายเปิดไฟก่อนเปิดก่อนงอ่ากัมีสาสาห้องอ่าสห้อง พปายมเดียกกันมีมองหาหนงไปกันเอาละพี่น้องทุกคนพาเชลยนะปดคิ้เท่านี้ด้เออวันคิปหน้าเขาจะพามาเบ่งว่ามีรายการอย่างต่อไปอยู่วัดเชลยเจอกันคิปหน้าบ๊ายบาย